มีศัตรูโจมตี กำลังเปลี่ยนกระสุน
Double kill.
เปลี่ยนกระสุน พบศัตรูแล้ว กำลังเปลี่ยนกระสุน มีศัตรู เปลี่ยนกระสุน เปลี่ยนกระสุน มาช่วยฉันเร็ว โอ้เจ็บจัง เป้าหมายอยู่ตรงนั้น กำลังเปลี่ยนกระสุน
Triple kill.
เปลี่ยนกระสุน มีศัตรู
Quadra kill.
กำลังเปลี่ยนกระสุน
Hexakill.
กำลังเปลี่ยนกระสุน
Rampage.
มีศัตรู
Rampage.